1-1ไหมวันนี้1-1ไหมรู้สึกฟอร์มมาว่ะแชทอยากโดนคา stream อ่ะโดนเปิดอ่ะ1-1ป่ะครับมีใครในใต้ล่าไหมมีใครในใต้ล่าที่บ้าไหมรหัสเดิมนะ1 2 3 4รหัสเดิม1 2 3 4ใครจะบ้าก็ล่ามาโอ้แล้วตังค์แม่งเพิ่งมามีตอนนี้2,500เฮ้ยเอ้ยจบกันไอเวิร์นเลนบนกูทุกคนโอกาสหน้าแล้วกันนะไอเวิร์นเลนบนอ่ะ แล้วก็มาจริงไง แล้วมาจริงไงโอ้โหแล้วแบนเซ็ตได้ไม่ให้เล่นบอกเลยตัดขาหน้าหลังอ่ะ
วันนี้ไม่มีอ่อนให้นะบอกไว้ก่อน
เอาได้พี่ก็ให้เกียรติเฮีย
เอ๊ะตอนไหนมันบูลลี่เด็กอยู่นะ
เฮ้ยบุลลี่เหรอระวังโดนผมนะพี่5 stack อ่ะ ใครเข้ามา
ผมเองครับ
ใครอ่ะเอาเจแม่เหรอ โดนผมนะพี่ ไล่ล่า ไล่ล่าบ้าคลั่งหยอกหยอกพี่หยอกมือหนึ่งกับวิธีน่ะไอตอนนี้จะเข้ามาปาดหนองทีนึง
รู้จัก skill หรือเปล่า
พอรู้อยู่พี่ไปแล้วจ้า เอามาไม่ได้นะ
จริงแล้วเจดาเลียสก็แค่ไม่เข้าใกล้จบเลยไอ้ตัวมันแรงแบบแรงอะไรไม่รู้ ไปเลยเหรอ
ไปเลยพี่ถ้าพี่ไม่เข้าใกล้ผมผมก็ไม่เข้าใกล้พี่
มาเข้าใกล้
แฮชแท็กตัวแอบสู้ไม่ได้
โอ้ยมีทั้ง W ใส่เขาทั้ง Baby Oil ใส่เขาโอ้ย
เอาเขาก็มีบีบีออย จะได้มุมอับปะวะ
Show me who you are
โอ้โหนิดเดียว
รอดู stream นะกูรู้เลยใครตายกูรอ stream เลย
โดนโชมิฮูยูอาร์ว่ะ พี่โดนนะ
เลี้ยงงูเลี้ยงงู
เลี้ยงงูนะเลี้ยงงูนะช็อตนี้เลี้ยงงูนะ
ไอ้ตัวเฮียนี่มันเล่นยังไงเนี่ย
โอ้ยของสองชิ้นเลยเหรอโกงไปไหมพี่โกงไปไหมของสองชิ้นเลยเหรอ
กำลัง
โอ้ฟาร์มกันขนาดนั้นของเขาก็ต้องได้เยอะแหละได้คิวด้วย
โอ้ยดึงคีปโอ้ยโดนว่ะทุกคน ตายนะพี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
อะไรวะเฮ้ยตายว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยหนีได้ไง
อะไรเนี่ยวะ
ไม่ใช่คนละ
โคตรยาวอ่ะตัวอะไรไม่รู้ว่าโดนดึงดึง
มันเร็ว
หนีได้ไงอ่ะไม่ใช่คนแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ทำไมวะพี่ทีนเขาไม่ใช่มนุษย์เหรอ
ไม่ใช่คนแล้วเมื่อกี้อ่ะลองดูดิ
เอลสมาธิในการโฟกัส skill auto เพิ่งไม่มี
แมวอ่อนให้อะ
อ่อนได้ยังไงวะพี่ ผมจะอ่อนให้เขายังไงวะ
เมลมันแค่ไม่อยากหักหน้าพี่ทีนเฉย
ตามนะผม ไปไหน เฮ้ย เก็บประตูเหี้ยนี่ใช่ไหมทุกคน
ประตูเหี้ยนี่คืออะไรไม่รู้แต่เขาแบบเออปัญญาอ่อนดีวะ
ใครมันทำไอ้ประตูเชี่ยนี่แบบวะ
ประตูไอ้จุกตาเลียดอะ
แน่จริงก็มาทำยุทธาถีกันดิพี่
เออจริงพี่พี่จะมัวอะไรวะหลบแต่อยู่ใต้
ออกมาทำยุทธาถีกันเลย
เออเหมือนไอ้เมลเนี่ยไอ้เฮียอีไม่เคยโดนเลย
เมลแม่งอีบนหลังช้าง
เอออีบนหลังช้างฮะขอคิวนะพี่ โอ้ยโคตรโกงอ่ะทุกคน
ไม่มึงอีไม่โดน
ตัวละครโกงเหรอไม่ประตูมิติโกง
โคตรโกงอ่ะ เออตัวโกงนะเอเบซ่านะทุกคนเอเบซี่ตัวโกงนะ แน่จริงห้าม reset ตายนะพี่
มึงพูดคำนั้นกับตัวเองเถอะไอ้เฮียห้าม reset ตายอ่ะมึงทำบ่อยกับเพื่อนแล้ว
ไปไหน ไปไหน แล้วพิวอะไรอ่ะ ไล่ล่าขั้นสุด เฮ้ยโอ้โหตายเลยนี่หว่าไม่น่าแปดเลยแฮะมันจบแล้วทุกคน
จริงวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้มันบอกอะไรอะอะไรนะห้ามตายป้อมเหรอให้อะไรอะ
เร็ว
มันโคตรเหลี่ยมเลยอะ
มันบอกว่ามันพูดเองแต่มันทำไม่ได้ก็บอกอยู่
มันพูดเอง มันพูดเองแล้วมันก็ทำเองแล้วมันเข้าเอง
เออมันบอกแล้วไอ้ตายป้อมเนี่ยมันไม่ควรพูดอ่ะมันเป็นคนเดียวที่ไม่ควรพูดเลยตายป้อมเนี่ยเพราะมันทำบ่อยเพื่อนแล้ว
เอาครับ
เออจริงแม่งนิสัยเมลเมลอ่ะ
แล้วก็ออกของไงโอ้
พูดที่อื่นเขาไม่ทำกันนะมีแค่ที่เมลเท่านั้น
เดี๋ยวนะเช็คประตูมิติคุณเอากี่วิวะประมาณ5 วิอ่ะ5 ถึง 7 วิ
โห
10 วิ
โกงเกินพี่ nerf อะต้อง nerf อะประตูมิติอะไปไหน
ไปไหนคืออะไรวะทำไมคนถามไปไหนเลือด
จอดเดดแดนทำไมวะ
เอาไว้ล่ะ
หน้าอะไรวะมึงสู้อะไรเขาได้เขาต่ออ่ะ
โอ้โห นิดเดียว เอฟบีบอดี้ เฮ้ยโอ้ตายโอ้ตายป้อมนะตายป้อมนะเล่นตายป้อมนะ
เออต้องบอกคนอื่นคนแรกหรือมั้ยไอ้คำว่าตายป้อมเลย ก็มันสับโดนได้ยังไงวะสับติดบลูทูธเหรอ
บลูทูธพี่
ใช่ดันเลียสับบลูทูธถ้ามันสับไปแล้ว ถ้าแบบไม่ใช่แบบมีกัน damage อะ
ฮ่าเล่นยากนะเล่นยากนะ อติมาดิ อติมาจริงกูไม่น่าพูดเลยโอ้ย
เสียงเหี้ยอะไรวะ
แน่จริงพี่ก้อนติเข้ามาดิ
ถ้าอยากทำยุทธหัตถีด้วยเหรอ โชว์ไปฮู้ยูอา
ไปไหนพี่
ร์
เขาไม่เขาขี้เกียจเลี้ยงงูเห่าอะงูเห่าไม่มีพิษนะตัวเนี้ยโดนถอนเขี้ยวไปแล้ว
ไม่มีสไตล์อะดีเมื่อกี้
สไตล์อะไรอีกวะสไตล์เบรกก็มีนะ
ไม่ใช่ซันเดอร์ ซันเดอร์อะ
เออมั่วแพ้แพ้จนร้อนละ
ก็ให้เกียรติเฮียเอาแบบผูกมือกัน
โอเค ประตูวับ
เอ้ยเราไปอยู่ตรงกลางดีกว่าเราไปอยู่ตรงประตูมิติดีกว่ามันเสียงน้อยดิ
ต้นตีนั่นแหละ
อยู่หน้าถีมันอยู่หน้าถี
มาทำนี้ก็มาทำเลย
มาไปอยู่ตรงประตูดีกว่ามันนุกดิ
ก็ออกมาทำยุทธทีกันเลยพี่
อยู่ตรงนี้มันแบบ
มาดิ มาดิพี่
มีให้เลือกมีให้เลือกแบ็คเคปอะ
เฮ้ยเชี่ย มันตัดสวยจัด
solo queue
ตัดสวยจัด
กับตัดเลือดอะ
เมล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 จบจบเมลจบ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 
จบได้จบแล้วเว้ยจบได้จบแล้วเว้ย
เมลจะอะไรอะ
เมลมันล้อเล่นพี่ทีนเมลมันไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอ
เออมันทำจริงมันทำบ่อยด้วยมันจบได้มันจบหนีเลยไอ้หมอเนี่ยเห็นนี่อยู่ว่ามันเล่นยังไง
มันทำบ่อยแล้วมันจบได้มันจบเลย
ว่าแบบอารมณ์แบบไม่ไหวแล้วอะแบบพลิกปุ๊บมันเอาเลยอ่ะมันแบบไม่มันไม่โชว์อะไรเลยอ่ะ
อ่า
เฮ้ยพี่
แบบว่า
เห็นไหมมันจะเดินไปตีคลิปมันจะเดินไปตัดคลิปอย่างเดียวอะเดินมันเดินเลย
พูดคุยกับเมล
โอ้ยเดินไม่ได้คีย์มันสูงเกิน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอโอกาสขอโอกาสขอ
ขอขาดขอขาดไอ้เหี้ย เมลเมลกลับขอร้องเมลกลับขอร้องเมลเมลกลับขอร้อง
มาดิ พี่ขอโอกาสพี่ขอโอกาสขอโอกาส อย่าเลี้ยงคองู อย่าเลี้ยงคองูเห่า
อย่างของเขาคืออะไรวะ
โอ้ตีป้อมตีคลิปยังไงอ่ะ ตีคลิปยังไงอ่ะ
หลบจะหลบหลังคลิปทำไมอ่ะเอามาดิเอามาดิ
โอ้ย
เอามา เอามาเป็นสติเตรียมป้อมแตกนะป้อมแตก
เฮ้ย
คลิปตีป้อมแตกนะ
พี่เมลมันขอพี่เมลมันกลับขอร้องพี่เมลกลับขอร้อง
ก็ปาดดึงดิดึงคลิปดิอีใส่คลิปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตีเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
แล้วก็เคลียร์คลิปเว็บนี้ใช่ไหมแล้วทีมฮิปจะเกิดด้วย แล้วทีเนี้ยก็ตายได้ตายคลิปอะเดินไปตายคลิปให้มันดีเซตเออ
พี่เลี้ยงคองูเองนะโอ้คีป
แล้วประเด็นคือตอนเนี้ยจบละจีจีคลิปตีจบ
โอ้ โอ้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 
โอ้เมลโอ้ โหมันเสียวงตุกเล่เรานะเว้ยเมล
โอ้เสียเอกราช
เอ้ยงูเห่าไม่มีพิษว่ะเกมนี้
เฮ้ยรีบเกิดเร็วรีบเกิดเร็วสิรีบเกิดเร็วตัวฉันเกิดเร็วสิ
ไอ้เหี้ย ไอ้
ผมเกิดผมเกิดผมเกิด
ไอ้เหี้ยกรุงศรีจะแตกแล้วเมล
โอ้
โอ้โหเมลโอ้กรุงศรีแตกแล้ว